ป๋าพาเที่ยวออกบูธที่บาห์เรน 3
ฮัลโหลวันนี้เราก็ตื่นสายเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะนอกโปรแกรมกันนิดนึง เราจะไปเที่ยวอะไร Bahrain Fort ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำงานค่ะ วันนี้เราแอบหนีงาน
วันนี้เราก็เริ่มเดินทางไป Bahrain Fort หรือป้อมปราการของบาห์เรนนั่นนะครับ เป็นสถานที่โบราณเก่าแก่ถึง 3,000 ปีก่อน
วันนี้
มาดามหนีเที่ยวนะคะ ก่อนจะไปทำงานมาดามก็มาแวะเที่ยวก่อนตามสไตล์มาดาม
<laughs> นี่ครับเจ้าแม่เครื่องสำอางนะครับ <laughs> คุณชม <laughs> เรามากัน5คนนะครับ <laughs> มาถึงแล้วไม่เที่ยวได้ยังไง เดี๋ยวประมาณ4 โมงเย็น5 โมงเราก็จะไปขายของก่อนนะเพราะว่าตอนนี้
เดิม
คนยังน้อยอยู่
ดูตลาดไงตอนที่เราจะไปดูตลาดเราก็มาดูที่ท่องเที่ยวด้วยจะได้มาถึง
ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
Bahrain Fort
Bahrain Fort
ที่นี่องค์การยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วยนะ มีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่กว้างติดกับอ่าวเปอร์เซียด้วยล่ะ
เขาไม่ได้ใช้คำว่า fort
ตัวป้อมสร้างขึ้นเมื่อ 3,000 ปีที่แล้ว ช่วงอาณาจักรมันดินโบราณในยุคสมัยเมโสโปเตเมียด้วยล่ะ
ตรงนี้ที่โปรตุเกสเคยขึ้นฝั่งมาที่ดินแดนนี้นะคะ อันนี้มั่วนะคะเขาสร้างป้อมของโปรตุเกสเอาไว้ ก็เลยชื่อว่าป้อมปราการของโปรตุเกส
ตัวป้อมถูกให้ปล่อยรกร้างว่างเปล่ามาถึง 150 ปี
ของเขิมไม่ขาย
เดี๋ยวขาย
อ๋อเดี๋ยวขาย
พักก่อน
มาพักอะไรแถวนี้
มันจะตากแดดอยู่ในห้องแอร์ดีๆไม่ชอบตอนนี้มีแรงขึ้นมาเลยอ่ะเมื่อเช้าจะตื่นไปทำงานไม่มีแรงอ่ะตอนนี้มีแรงแล้ว
ตัวทรายได้ปิดทับถมตัวปราสาททั้งหมดเลย
ที่เที่ยวบาห์เรนนะครับมีไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่าเราก็หาจนเจอนะครับ เพราะว่าทัวร์ไม่ค่อยมีมายากนะฮะ
จนชาวเดนมาร์กโบราณคดีได้มาค้นพบในปี 1954 ค่ะ
เมืองเชียงใหม่เหรอ <laughs> เขาเรียกอะไรอะครับแพงอะไรนะ
ที่นี่แดดร้อนแต่ลมแรงดี ก็ร้อนๆเย็นๆ มันก็แสบๆมันก็นั่นแหละไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ การรอดูพระอาทิตย์ตกอยู่ที่ตรงนี้นะคะด้านใน แต่เรารอไม่ไหว เพราะเราต้องไปขายของที่บูธก่อนนะครับ
อะไรประมาณนี้ครับ กำแพงเมืองเก่า เดี๋ยวเราไปลงเข้าไปข้างในนะครับ ในอุโมงค์
เดี๋ยวให้คุณป๋าพาไปลง
อยู่ไกลๆ
ดู ด้านในละกันนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนเรามีเวลาจำกัดเพราะเราเรียก Uber รอ
เป็นอย่าง
จะไปที่งานเหมือนกันตอนประมาณ4 โมงเย็นค่ะ ดูบรรยากาศภายในแล้วกันนะครับว่าสวยงามขนาดไหนเราเดินไม่ทั่วหรอกเราก็เดินไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ ด้านในได้ขุดพบ ถ้วยชามโบราณ ศิลปะอันมีค่าเหรียญเหลินอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยที่เราเห็นแล้วเราพออ่านออกนะคะ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบน Bahrain Fort นะคะ ก็จะเหมือนอยู่ชั้นสองชั้นบนเป็นกำแพง แห่งเมืองโบราณ
คาดว่าจะอายุสักกี่ปีครับ
ไม่รู้
กำแพงนะกำแพงครับไม่ใช่อายุคน
ไม่รู้ยังไม่ได้อ่านประวัติเลย แล้วก็แบบเจอว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็จิ้มมา
วันนั้นเรา เอามือไปแปะกำแพงก่อนดีกว่า
แปะไว้กี่ปีไม่รู้แต่แปะไว้ก่อน
เรา เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลอีกทีหนึ่ง
โอเค
1 2 3
เราไปที่ไหนถ้าเป็นที่สถานที่โบราณเราชอบแตะหินด้วยล่ะเพราะว่ามันต้อง3,000 ปี 2,000 ปี โอ้ย มันหาแตะยากนะเนี่ยเราไม่เคยจับหินขนาดนี้เลยยาวนานมากเลยนะ
นี่เรากำลัง ลงไปดูข้างในอ่ะ เดี๋ยวขอลงไปชมหน่อยนะครับ ว่าข้างในมีอะไร
เราอ่านคร่าวๆมาว่าข้างในมีหมอน้ำศักดิ์สิทธิ์ แต่เราเข้าไปดูก็จะเหมือนเป็นการจารึกภาษาอาหรับิก ที่เห็นอยู่เนี่ยแหละเราก็ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน แต่ก็ดูงดงามเชียวละ ใช้เวลาอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงแล้วนะเนี่ยยังเดินไม่ทั่วเลยเพราะว่าเราต้องรีบไปแล้วล่ะ ที่นี่ยังมีการบูรณะซ่อมแซมอีกหลายๆจุดเลยเราไม่สามารถที่จะเดินไปถึงยอดได้เพราะว่ามันใช้เวลานานมากเรากลัวกลับไปขายของไม่ทัน และแล้วเราก็เรียก Uber ของเราคุณลุงคิดต้อง15 BD เพื่อที่จะกลับไปขายของที่บูธที่เราออกงานนะคะ หลังจากที่เราออกบูธเสร็จ ว่าจะเก็บของข้าวของก็ประมาณเกือบ5 ทุ่มกว่าเนี่ยเรามากินข้าวกันตอนตี 2เลยนะเนี่ย กินชาบูหมูกระทะด้วยล่ะ ขอจบแค่นี้แล้วกันง่วงนอนละบ๊ายบายขอไปก่อนแล้วนะ วันนี้เจ้าภาพเขาเลี้ยง ชาบูจนพุงกางเลยไม่รู้จะเป็นกรดไหลย้อนหรือเปล่านะ ก็เราเล่นกินแล้วนอนเลยล่ะ เดี๋ยวเราพาอูฐของเรากลับไปนอนก่อนนะครับบ๊ายบาย